เร็วบอลไปทางนู้นบอลไปทางนู้นเอออะไรเร็วๆให้มันถึงไปนู่นไปนู่นมาตัวฝั่งแบบคือการโยกโซนเขาให้แตกทำยังไงจะแตกมึงต้องส่งให้เร็ว อย่าไปกักบอลแบบสมมติถ้า
ไอ้ยาไม่ต้องมา
ถ้ายังคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรอ่ะ ถ้ายังคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรอ่ะส่งกลับคืนส่ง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 ไปส่งมา
ถ้าเขามาได้บอล
แต่ส่งก็ระวังเขาตัดด้วย ถ้าสมมติ
เขาได้แล้วเราก็เดินออกมา
ถ้าสมมติว่าส่งไปปุ๊บสมมติส่งไปนี้
อ่ะอันนี้ฝึกซ้อมอะไรครับอาจารย์
อ่าบาสเกตบอล 18 ปีชายครับ
อ๋อได้วิทยากรมาจากไหนครับ
ไปกีฬานักเรียนนักศึกษาครับ คัด
อ๋อใครฝึกซ้อมให้ครับ
ตัวแทนจังหวัด
ตอนนี้ใครซ้อมให้ครับ
อ่าผมให้สปายมาช่วยครับ
สปายรุ่นพี่ศิษย์เก่า
อ่าใช่ครับรุ่นพี่ลูกศิษย์เก่า
อ่าซึ่งซึ่งเป็นตัวเคยเป็นนักบาสของโรงเรียน
ครับนักบาสโรงเรียนครับ
นะครับ อายุสิบแปด
18 ชายครับ แต่เราก็มี 16 ผสมหลายคนครับ
อ่ะเดี๋ยวมันจะดูว่าแตกไม่แตกยังไงก็คือว่ามันจะมีตัว
เราจะมี 17 แค่หนึ่งสองสามสี่ห้าคน
เอาสามตัวบนก่อนนะ
ที่เหลือไม่ถึงครับ
ข้างในข้างในยังไม่เป็นไรนะเอาสามตัวบนก่อน
พัดไปพัดไปเออ ไปไอ้อะดูไอ้ด้วย ไอ้ขยับมาดิไอ้ถ้ากับเพื่อนส่งไม่ได้อะ
อันนี้คือแบบที่หนึ่งแบบที่หนึ่งโยกไปโยกมาโยกมาโยกไปแล้วมันจะมีถ้าสมมติไอ้การจ่ายหรือฝั่งปีกอ่ะมันมันเซ็ตสักหน่อย
ดี
มันจะหลอกมันจะหลอกยึดหลอกส่งเพื่อที่จะให้ตรงไอ้ไอ้ตรงเนี้ยมันว่างหรือฝั่งใดฝั่งหนึ่งว่างเออ มันจะประมาณนี้แต่ข้างในอ่ะพยายามสไลด์ให้ทันสไลด์สไลด์สไลด์บอลเข้าใจไหมแล้วกลางไหลตลอดเวลา